อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับเจอนักกีฬาไทยด้วยกัน
ก็จริงๆไม่ได้รู้สึกกดดันมากเท่าไหร่ในการเจอประเทศไทยด้วยกัน แต่ว่าหนูค่อนข้างกังวลเรื่องสนามนิดหน่อย เพราะว่าเออจากดูการตีของแต่ละคนก็เหมือนลมแต่ละข้างมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนคนละทิศคนละทางกันเลยค่ะ ก็พยายามปรับตัวให้ให้ดีที่สุดค่ะ แต่ว่าเซตสองก็ไม่สามารถที่จะคุมเกมได้ ก็ต้องมาเล่นในเซตสามแต่ว่าเซตสามก็พยายามกลับกลับมาเป็นตัวเองให้ได้ค่ะ
ครับแล้วในรอบหน้าเนี่ยมั่นใจขนาดไหนเรื่องเรื่องลมเรื่องสนามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ต้องปรับตัวตามสภาพอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นสนามไหนหรือว่าเอ่ออาจจะมีการปรับลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถต้องปรับตัวให้ก็เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ค่ะ
ครับเราตั้งเป้ากับรายการนี้ไว้ยังไงครับผมตอนนี้
ก็ตอนนี้รอบแปดคนแล้วค่ะ ก็รอบต่อไปก็จะเจอประเทศจีนเหอปิงเจียวก็จะพยายามทำทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับเชิญชวนแฟนๆมาเชียร์เราหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆทางบ้านนะคะ ช่วยกันติดตามเชียร์นักกีฬา badmintonthai ค่ะ ก็สามารถมาเชียร์ได้ที่ Indoor Stadium หัวหมากค่ะ